ตอนแรกก็สุ่มมาค่ะ สุ่มมาแล้วพอคุณหมอมาพูดเรื่องแนวทางการรักษาก็รู้สึกว่าเชื่อมั่นในแนวทางการรักษาค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างค่ะ หลังจากมาที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกว่าคุณหมอแต่ละท่านมีความเก่งทุกคนเลย ชื่อฟ้าค่ะ ตอนแรกก็สุ่มมาค่ะ สุ่มมาแล้วพอคุณหมอมาพูดเรื่องแนวทางการรักษา ก็รู้สึกว่าเชื่อมั่นในแนวทางการรักษาค่ะ และหลังจากรักษาก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็ตามที่คุณหมอแจ้งเลยค่ะ ก็คือเคยจัดฟันไปรอบนึงแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าฟันมันงุ้ม ก็เลยไม่ชอบทรงนี้ ก็เลยมาเลือกที่จะจัดใหม่ที่นี่ค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการรักษาตั้งแต่1ถึง10ถึง100อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอจะแจ้งให้ทราบ แล้วก็แนะนำว่าแบบเราควรทำยังไงปฏิบัติยังไงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันไปตามที่คุณหมอแผนไว้อะค่ะ พี่เองมาจัดฟันเนาะก็คุณหมอจัดฟันก็ดูแลแบบที่แบบเก่งเลยแหละ คือหมายความว่าถ้าคุณหมอหาข้อมูลหาอะไรมาเพื่อที่จะให้ฟันเราอะตามที่เราบอกคุณหมอว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ แล้วก็สามีก็มีปัญหาเรื่องรักษารากฟันก็มาที่นี่ก็จบเลยเหมือนกันค่ะ ส่วนลูกก็เป็นเด็กอะค่ะ ก็จะมีปัญหาฟันผุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาที่นี่ก็จบเหมือนกัน แล้วก็มีหลานอีกคนนึงเป็นออทิสติกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วออทิสติกเด็กเขาจะรักษายากเพราะว่าเขาฟังคำสั่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ ก็มาที่นี่ก็จบเหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นญาติพี่น้องค่ะ ถ้าถามมาว่ารักษาที่ไหนก็คือมาที่นี่เราก็ไม่เสียหน้า ถ้าคิดจะมาหาหมอลองมาปรึกษาที่นี่ก่อน แล้วมาฟังว่าคุณหมอเขาพูดแนวทางการรักษาแบบไหน รับรองว่าสิ่งที่คุณหมอพูดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันเป็นไปตามที่คุณหมอพูดจริงๆค่ะ มันจะแบบเหมือนกับว่าเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้